พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่สองตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณแมรี่ แอลเลน ฮาเซน โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องออกจากเขตความสะดวกสบาย และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในสองโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อเก้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า การที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า คุณแมรี่ แอนเลน ฮาเซน เป็นพยานว่า
ในฐานะคริสเตียน ดิฉันมักรู้สึกหวั่นใจเมื่อต้องแบ่งปันพระคำของพระเจ้าออกมาเป็นคำพูด บุคลิกแบบเก็บตัวของดิฉันทำให้รู้สึกไม่สบายใจแม้แค่คิดถึงเรื่องนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ดิฉันกำลังเลือกซื้อเสื้อผ้าในร้านแห่งหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา และขอให้ดิฉันช่วยเลือกชุดให้เธอ เธอบอกว่าเธอกำลังจะกลับไปโบสถ์อีกครั้ง และอยากแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสนั้น เธอดูซาบซึ้งในความช่วยเหลือของดิฉันมาก เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องแปลก เธอเคยห่างเหินจากความเชื่อของตนเองไปช่วงหนึ่ง และตอนนี้เธอกลัวว่าจะถูกสมาชิกในโบสถ์ต่อว่าเธอ เธอยังเป็นกังวลว่าพระเจ้าจะทรงกริ้วเธอ ดิฉันรู้สึกถูกใจเธออย่างมาก ดิฉันจึงถือโอกาสนั้นแบ่งปันพระคัมภีร์ข้อโปรดของดิฉัน สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า และเตือนเธอว่า พระเยซูได้ชำระค่าบาปแทนเราทุกคนแล้ว ทันใดนั้น เราได้ยินเสียงพูดว่า อาเมน สองเสียงจากข้างหลัง เมื่อหันไปมอง เราเห็นผู้หญิงสองคนที่กำลังตั้งใจฟังบทสนทนาของเราอยู่ ดิฉันจึงคิดว่า ท่ามกลางความวุ่นวายในร้านค้า เราเพิ่งได้มีช่วงเวลาแห่งจิตวิญญาณร่วมกัน เราสองคนต่างได้ก้าวไปอีกขั้นในความเชื่อ และไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้น โดยไม่ได้รับการตัดสินใดๆ มีแต่การสนับสนุนอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความรักเท่านั้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ การแสดงความรักที่มีต่อพระเจ้าสามารถให้กำลังใจผู้อื่นได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อโอกาสในการแบ่งปันความรักของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดประทานความกล้าหาญให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการแบ่งปันพระคำของพระองค์เมื่อมีโอกาส เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เติบโตในความเชื่อ และนำความหวังไปสู่ผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ